พี่น้องกินข้าว เอาเห็นบ่ เดี๋ยว เดี๋ยวกินข้าว กินข้าวกับหมกปลาจ้ะมาหมกปลาสุกแล้ว <laughs> สองคนยายหลาน อืมโอเคโอเคเออได้อยู่ได้อยู่ เห็นไหมเห็นน้องเฟรมไหมเอ
เห็นสิ
อ หมกปลาพี่น้องหมกปลานิ้น หมกปลานิ้นแซ่บๆมามามาน้ำกัน โอเคได้แล้วได้ แซ่บ อร่อยแซ่บ
เออจับ
ลองกินหมก จะได้ซักผ้าไปเอาซักไปปั่นแห้งไป ว่าฝนจะตกหนูเยี่ยวใส่ที่นอนมาดิ นี่เอาตรงนี้นี่นี่ตรงนี้มีน้ำ นี่นี่มีน้ำนี่เออเอาน้องเฟรมชอบกินอย่างนั้น เนื้อปลาก็มี
เฮ้ย
เนื้อปลาก็มี เอาค่ะ
ไม่ปลาแหละ
อืม
ปลานิน ปลานินปลานินใครอ่ะ
เราเนี่ย
ฮะ
ซื้อมา
ซื้อมา
อืม แบบ มาจัดได้ข้าว หมกคนนี้แซ่บๆไปเนาะ อืมอ๋อเฟรมบอกข้าวต่างหมกเลย โอ้ ข้าวก่อน
อืม
อืมอร่อย เนื้อปลา อืม แซ่บไหมแซ่บไหมลูก
ได้เลย
อืมแซ่บดิเออ ชอบกินอย่างเงี้ยมา กินน้ำด้วย โอ้แล้วน้องเฟรมดีๆสิ อืมอร่อย อืม อืม ได้ไหมได้ไหม คำใหญ่ไหมเนาะ
ใหญ่ คำใหญ่
ไม่ใหญ่เหรอ
ไม่ใหญ่เยอะไม่ใหญ่
กินข้าวก็ได้พี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณครับก่อน
ครับ
<laughs>